สวัสดีครับอยู่กับรักบ้านในช่วงแนะนำแบบบ้านกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีแบบบ้านสวยๆมาแนะนำกันกับแบบบ้านของ APENA Homestudio โดยแบบบ้านนี้มีชื่อว่า GH089 ในรหัสของเขานะครับ วันนี้นะครับทางรักบ้านของเราก็มีแบบบ้านสวยๆอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับกับแบบบ้านทรง Modern Country บวกความมินิมอลเข้าไป เป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ บ้านที่ออกแบบเนี่ยจะให้ดูเป็นทรงง่ายๆ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบมินิมอล ผนังโชว์ไม้สักเทียมนะครับ เข้าลิ้นหรือกระเบื้องทรงยาวลายไม้ทำให้บ้านเนี่ยดูอบอุ่นและก็ทันสมัย ชั้นล่างจะประกอบด้วยห้องพักผ่อน นั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ห้องอาบน้ำ มุมมองของตัวบ้านนะครับ ต้องบอกว่าบ้านขนาดกำลังพอดี เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่ไซส์น่ารักมากๆ โดยทางด้านผู้ออกแบบนะครับ ก็มีการออกแบบให้ทันสมัยนะครับ แล้วก็เน้นการใช้สอยส่วนของทั้งหมดของตัวบ้านเนี่ยจะแบ่งฟังก์ชันเป็น 2 ชั้นนะครับ ก็คือชั้นบนเนี่ยก็จะเน้นการพักผ่อนเป็นหลัก ส่วนชั้นล่างนะครับ ก็จะเน้นการแบบไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยตัวบ้านเนี่ยขนาดของตัวบ้านจะเป็นขนาดแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้มาเยอะมากๆนะครับ รวมๆใต้ถุนอาคารเนี่ยจะได้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 146 ตารางเมตรเลย ถือว่าเหลือๆกับการใช้กับครอบครัวขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านแปลนบ้านกันบ้างนะครับ โดยแปลนบ้านเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ชั้นนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือชั้นล่าง ทางด้านขวาเนี่ยก็คือชั้นบนนะครับ ในส่วนของชั้นล่างนะครับ คือด้านล่างก็คือทางเข้านะครับ พอเข้าไปปุ๊บจะเจอกับห้องโถงห้องนั่งเล่นนะครับ ถัดไปก็จะเป็นด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ บางท่านก็จะวางโต๊ะกินข้าวแบบตามแบบก็ได้นะครับ ส่วนทางขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนห้องครัวนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับ ในส่วนของห้องครัวเนี่ยสามารถกั้นกระจกแบ่ง partition ได้นะครับ เพื่อกันควันหรือว่ากลิ่นออกมารบกวนที่ห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนแปลนบ้านชั้นบนนะครับ ชั้นบนเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่พักอาศัยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดก็คือ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ส่วนห้องนอนใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นห้องนอน Master Room นะครับ ก็คือจะมีระเบียงด้านหน้าให้นะครับ จะมีขนาดใหญ่ที่สุด มีห้องน้ำในตัวนะครับ ส่วนอีก 2 ห้องนะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ โดยห้องใหญ่เนี่ย ถ้าดูก็มีพื้นที่ใหญ่มากๆนะครับ ก็คือ 4 นะครับ 4 คูณ 5 เลยนะครับ รวมห้องน้ำด้วย ส่วนห้องนอนขนาดเล็ก 2 ห้องนะครับ มีขนาดเท่ากันอยู่ที่3คูณ 3.55 นะครับ ถือว่าเพียงพอกับการต่อการใช้งานนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำแบบบ้านของ APENA Homestudio ในรหัส GH089 นะครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจแบบบ้านหลังนี้สามารถติดต่อไปที่เพจหรือว่าเบอร์โทรที่ทางรักบ้านของเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนในวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับจะมีแบบบ้านสวยๆนะครับของท่านใดแบบใดนะครับ มาแนะนำกันอีกนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรักบ้านของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ